ค่ะสวัสดีค่ะโหราทีวีโดยอาจารย์ธณัทอรค่ะเราก็มาราศีมีนกันนะคะในเดือนกรกฎาคมแล้วก็เดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ความดีงามนี่ไม่ลดละเลยนะคะเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตที่งดงามอย่างยิ่งมีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การเรียนการศึกษาก็ได้เรียนสมใจความรักคู่ครองเนี่ยก็จะได้พบได้เจอนะคะไม่ว่าจะได้พบในบ้านเกิดเมืองนอนของเราหรือในต่างแดนก็ได้การเงินการทองนะโอ้มากมายใหญ่โตแต่ก็มีการใช้จ่ายสูงเพราะมีวาสนาในเรื่องของทรัพย์สินอสังหาริมทรัพย์มีการซื้อขายทรัพย์สินได้ด้วยนะคะที่รอคอยกันมานานก็จะได้ด้วยปาฏิหาริย์แห่งดาวพระเกตุที่กุมดาวพระเสาร์ด้วยนะก็จะมาช่วยให้ขายที่ขายทางได้ซื้อที่ซื้อทางได้ประสบความสำเร็จนะคะและมีวาสนาในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งเร้นลับด้วยนะหรือว่าของเก่าของโบราณนะคะและยังมีวาสนาในของสวยๆงามๆด้วยเพราะว่าได้ดาวพระศุกร์เนี่ยได้ตำแหน่งองค์เกณฑ์ด้วยนะวาสนาทั้งการเงินการทองเนี่ยก็วาสนาในเรื่องของความรักคู่ครองด้วยนะคะและก็ดาวพระอาทิตย์เนี่ยก็ยังได้ตำแหน่งดาวยงยศในราศีกรกฎและวันที่สิบเจ็ด สิงหาคมจึงจะยกย้ายมาที่ราศีสิงห์ได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีโดยที่ดาวพระพุธเนี่ย ขณะที่อยู่ที่ราศีสิงห์ก็ได้ทั้งตำแหน่งราชาโชคและก็มหาจักรนะคะได้ดาวยงยศนั่นแหละในวันที่ยี่สิบสิงหาคมเนี่ยก็ยกย้ายจากราศีสิงห์มาสู่ราศีกันได้ตำแหน่งเกษตราธิบดีและตำแหน่งมหาอุดอีกนะคะในเรื่องความรักคู่ครองก็มีโอกาสพบรักแน่นอนนะคะในสองเดือนนี้นะหรือว่าที่รักๆกันอยู่เนี่ยก็จะมีโอกาสได้แต่งงานแต่งการกันนะคะที่ป่วยที่ไข้ก็จะเจอยาดีหมอดีเพราะฉะนั้นอยู่ในช่วงจังหวะที่โชคดีแบบมากๆเลยนะคะดาวพระเสาร์ในรอบสามสิบปีก็มาสถิตอยู่ที่เรือนลาภะเพราะฉะนั้นวาสนาในอสังหาริมทรัพย์สังหาริมทรัพย์บ้านรถที่ดินแก้วแหวนเงินทองเป็นของท่านแน่นอนนะคะเพราะบุญเก่าที่หนุนนำเจ้าชะตาด้วยนะดาวพระเกตุเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับวิญญาณธาตุเนี่ยมากุม ดาวพระเสาร์เนี่ยในเรือนลาภะโดยมีดาวพระพฤหัสบดีกุมลัคนาเนี่ยบุญเก่ามาอำนวยอวยพรแด่ท่านนะคะเพราะฉะนั้นในเดือนกรกฎาคมและเดือนสิงหาคมเนี่ยจึงเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตหรือจุดในการดำเนินชีวิตที่เพิ่มพูนพอกพูนความดีงามอย่างมากมายให้แก่เจ้าชะตาในรอบสามสิบปีที่เป็นสามสิบปีที่มีความพิเศษอย่างมากมายเพราะในเดือนมิถุนายนกรกฎาคมสิงหาคมเนี่ยได้ดวงมารโยกและดวงพระจันทร์ครึ่งซีกด้วยนะเพราะฉะนั้นเป็นจุดเปลี่ยนแห่งความมั่นคงมั่งคั่ง และชีวิตที่อุดมสมบูรณ์ในหลากหลายรูปแบบทีเดียวนะคะค่ะก็ขอให้ชาวราศีมีนลัคนาราศีมีนเนี่ยพบกับความสุขสมหวังตามที่ปรารถนาเลยนะคะ ความสุขนี่ก็คือดาวพระอังคารนี่แหละที่ได้ตำแหน่งราชาโชค และเป็นความสุขในการเปลี่ยนแปลงชีวิตเพราะไปกุมกับดาวพระมฤตยูนะคะ การเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่กำลังจะเกิดขึ้นแก่เจ้าชะตา มีการคบค้าสมาคมเพื่อนฝูงญาติพี่น้อง และนำพากันไปสู่ความเจริญนะคะ ค่ะก็ขอให้โชคดีทุกๆท่านเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ